บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะผู้ใดนะครับผม หรือว่าสวัสดีทุกท่าน FC ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะ FC ฝนตกฟ้าร้องนะครับผม โอ้โห ดูครับดู ล่าสุดนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับผม ที่อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะครับผม FC ดูครับผม โอ้โห แรงมากนะครับผม เป็นฝนตกครั้งที่ 2 ของปีนี้นะครับผม ที่แรงนะครับ FC โอ้โห ก็มาอัปเดตนะครับผมที่อำเภอกุสุมาลย์นะครับ FC คือฝนตกทั้งลมแรงนะครับผม โอ้โห หนักมากครับ หนักมากนะครับผม ดูครับ ดูน้ำไหลตรงหลังคาครับผม น้ำไหลมาก น้ำไหลแรงมากครับผม อันนี้ตกมาแล้วประมาณ 10 นาทีได้นะครับ FC เวลาก็ 2 ทุ่ม 25 นาทีนะครับผม อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะครับ FC วันนี้นะครับผม มวลน้ำมหาศาลอาจจะไหลบ่าลงมานะครับ FC ก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม ฝนตกหนักมากนะครับ ลมกระโชกแรงนะครับผม เป็นฝนตกครั้งที่ 2 ของปีนี้นะครับผม สุดยอดนะ FC ทางลมแรงครับ ลมแรงมากนะครับ FC ลมแรงมากนะครับผม สุดยอดนะครับ พื้นที่ของอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะครับผม ฝนตกมาแล้วประมาณ 10 นาทีได้นะครับผม มีแนวโน้มว่าจะตกยาวไปอีกนะครับผม FC โอเคครับ คลิปนี้ก็มารายงานสภาพอากาศนะครับผม อำเภอกุสุมาลย์ครับ รอ นักใด สวัสดีครับ